ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและผู้ติดตามชม ช่องสิงห์บูรพา Channel นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับเป็นปีใหม่ของไทยนะครับ ผมในนาม ช่องสิงห์บูรพา Channel ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับมีความสุขในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับ และก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆท่านผู้รับชมทุกท่าน มีความสุขนะครับ เจริญในหน้าที่การงานนะครับค้าขายก็ขอให้ขายดีตลอดไปนะครับขอขอบพระคุณมากนะครับในการที่ติดตามรับชมสิงห์บูรพามาโดยตลอดนะครับ หลังจากที่มี inbox นะครับของพี่ๆนะครับที่เข้ามา inbox ในเพจชมรมพระเครื่องโบราณบุรีนะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปพระที่เหมามานะครับแล้วมาเปิดกันพร้อมๆกันอีกนะครับซึ่งคลิปนั้นเคยมีทำไปนะครับก็ มียอดวิว ประมาณ เก้าหมื่น แล้วนะครับ เก้าหมื่น วิวก็ขอขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีโอกาสนะครับ <coughs> โทษนะครับมีโอกาสมาทำ คลิปแบบนั้นนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับแต่เนื่องจาก พระมีหลายชุดนะครับ เดี๋ยวผมขอแยกก่อนนะครับไว้ไว้แบ่งเป็นทำเป็น part ไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปครับอันนี้ผมขอนำออกก่อนนะครับ ชุดนี้ก็ขอนำออกก่อนนะครับเดี๋ยวไว้จะมาทำให้พี่ๆเพื่อนๆรับชมในวันหลังอีกครั้งนะครับ ก็มาเปิดครับเปิดกล่องพร้อมกันนะครับ หนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเลยนะครับ เปิดพร้อมกันนี่แหละครับ องค์แรกนะครับ ก็เป็น จะเหมือนล็อกเก็ตหรือว่า นี่นะครับน่าจะคล้ายเป็นล็อกเก็ตนะครับแต่ว่าเป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับ เป็นเนื้ออลูมิเนียม เป็นพระพุทธชินราชนะครับลง ลายธงชาตินะครับแล้วก็ลงทองนะครับ เป็นเนื้ออลูมิเนียมครับเนื้ออลูมิเนียมนี่คือน้ำหนักเบาเบาหวิวเลยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนะครับ องค์ต่อมานะครับก็หยิบมาพร้อมๆกันเลยนะครับ <coughs> โทษครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับแบบนี้กรอบเก่ากรอบเก่านะครับเลี่ยมแบบช่างงานเก่าครับ เป็นเนื้อดินนะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆนะครับ ก็ค่อนข้างมีอายุแล้วครับ เป็นเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อมานะครับก็จะเป็น เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมหากล้องกล้องส่องนิดนึงครับเพราะว่า พร้อมกันนี้แหละครับก็ยังไม่ทราบวันพระอะไรนะครับส่วนตัวผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับต้องใช้กล้อง ส่องพระขยายนิดนะครับ พระหลวงพ่อสายนะครับ วัดบางไผ่เตี้ย โทษนะครับวัดเจริญสุขารามนะครับวงเล็บวัดไผ่เตี้ยนะครับสมุทรสาครนะครับ นี่ครับ เหมือนท่านกำลังเลี้ยงเต่าอยู่นะครับมีนกด้วยครับ ด้านหลังก็เป็นงี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอคงต้องขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า มีเยอะนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อกันซะก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับ โทษนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังอาจารย์วรานะครับวัดโพธิ์ทอง ก็ทรงเดียวกับ เม็ดแตงนะครับเหรียญเม็ดแตง หากชมแล้วชอบใจพระองค์ไหนนะครับก็เข้าไปที่เพจชมรมพระเครื่องโบราณบุรีได้นะครับพี่ inbox ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ ด้านหลังก็เป็น เรียบงี้ครับคล้ายกลีบบัวนะครับ มี อย่างนี้ครับไม่ได้บอกชื่อวัดไม่ได้บอกอะไรไว้นะครับ ก็ไม่ทราบว่าวัดไหนเหมือนกันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้พิจารณาเหมือนกันนะครับ ต่อมานี้ก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดวัดบวรนะครับ เจริญปลอดภัยเจ็ดรอบนะครับวัดบวร อันนี้ผมก็เคยได้มาแล้วหลายเหรียญนะครับ ก็มีพี่ๆก็ขอแบ่งปันกันไปหมดแล้วนะครับนี่จะมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นหน้ากากทองนะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับสไตล์คล้ายปีหนึ่งห้านะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินแต่นี้ไม่ใช่หรอกครับ เป็นวัดเกาะแก้วอรุณครามนะครับ นี่นะครับ ต่อมาก็ เป็นรูป รูปเหมือนหลวงสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับ จะออกคล้ายๆซุ้มระฆังหรือไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการเลี่ยมมาเก่าครับนี่มี เทียนนะครับเทียนลนนะครับเหมือนเหมือนข้าวกรอบสมัยก่อนนะครับใช้เทียนนี่ครับมีเทียนด้วยนะครับเทียนติดตามขอบนี้ครับ แล้วก็ต่อมาด้วยเลยนะครับเหรียญ อันนี้เหรียญวัดอินนะครับน่าจะใช่นะเนี่ยนะครับ ใช่ครับวัดวัดอินวิหารนะครับกรุงเทพนะครับ บูรณะอุโบสถปีสามห้านะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ผมไม่ได้แกะเตรียมไว้ก่อนนะครับได้มาก็เอามาทำคลิปให้พี่ๆดูนะครับช้านิดนะครับต้องแกะแล้วมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ ต่อมาเหรียญ ด้านหน้าเป็น สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่หกนะครับสองสิงหาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดนะครับ เป็นเหรียญกองกองทัพภาคที่หนึ่งสร้างนะครับ ที่ระลึกสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกนะครับ นี่ครับตา สัญลักษณ์นี้นะครับของทหารนะครับกองทัพภาคที่หนึ่งครับ โอ้อันนี้เคยมีพี่ๆถามผมมาใน inbox ว่ามีมั่งหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเทพทันใจครับ นี่นะครับ เทพทันใจ พี่ๆหลายคนก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับเทพทันใจ ต่อมาก็เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับก็มีตา เหมือนจะ รวมเหล่าเลยนะครับมีทหารเรือทหารบกทหารอากาศนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ออกวัดมหาธาตุนะครับพิษณุโลกนะครับด้านหลังเป็นเก้าราชการนะครับ นี่นะครับกระไหล่ทองครับ นี่นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญกระไหล่ทองกันครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับห้าธันวามหาราชนะครับเขียนว่าครั้งที่หก สองพันห้าร้อย ยี่สิบหกนะครับ เป็นเหรียญกระไหล่ทองนะครับ ครับ ต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมครับ ด้านหลังเป็นพระศิวลีนะครับวัดศรี สัทธารามนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามครับ ก็เหรียญพวกนี้ก็ราคาเบาๆนั่นแหละครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่เพจชมรมพระเครื่องโบราณบุรีนะครับต่อมานี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสมพงษ์นะครับ วัดใหม่ชิ้นปิ่นเกลียว นครปฐมนะครับรุ่นสอง เขียนไว้ด้านหลังนะครับว่ารุ่นสอง เดี๋ยวพระชุดนี้นะครับผมจะนำไป ไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับที่เพจชมรมพระเครื่องโบราณบุรีนะครับ ถ้าพี่ๆชอบก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจชมรมพระเครื่องโบราณบุรีนะครับ กดถูกใจไว้นะครับเวลาผมทำการไลฟ์สดก็จะแจ้งเตือนนะครับ โดยส่วนใหญ่ผมก็จะประมาณสามทุ่มตรงนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็จะทุกวันนะครับแต่ช่วงนี้เป็นเทศกาลนะครับก็เลย ยังไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ไม่แน่อาจจะเข้าไปไลฟ์นะครับไลฟ์สด เพื่อพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆกันนะครับ ชอบอะไรยังไงก็ ถ้าว่างนะครับก็เข้าไปติดตามรับชมได้นะครับอันนี้เหรียญสมเด็จโตนะครับสมเด็จพระพุทธจารย์โต หลังเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ แล้วก็มีรูปเหมือนนี่ครับก็สมเด็จโตนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นี่นะครับ ออกวัดอินนะครับ เอาอีกสักหน่อยนะครับแต่ก็ใกล้หมดแล้วครับแต่ว่าใช้เวลานานเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ เหรียญพระแก้วมรกตนะครับ หลังภปร อันนี้จะเป็นบล็อกนิยมนะครับไม่มีคำว่าพระราชศรัทธานะครับ แต่ก็ราคาไม่แพงหรอกครับ เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ เนื้อตะกั่วนะครับฤาษีนะครับด้านหลังก็ เดี๋ยวค่อยดูครับว่าเป็นรูปอะไรอีกทีนะครับมองไม่ค่อยออกครับ มีเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์รุ่นแรกนะครับแต่ออกที่วัด เกาะแก้วเหมือนกันนะครับนี่คุ้นๆนะครับเมื่อกี้มีเกาะแก้วด้วยนะครับ อันนี้เหรียญอะไรครับเดี๋ยวต้องส่องนะครับเพราะว่าเหรียญเล็กครับมองไม่เห็นครับ อันนี้เดี๋ยวต้องพิจารณาอีกทีนะครับว่าเหรียญเหรียญเหรียญที่ไหนนะครับ พอมีอายุครับเหรียญนี้นะครับ แต่ก็เข้ามาพูดคุยได้ครับมันไม่ไม่แพงกันหรอกครับ อันนี้ <coughs> โทษนะครับเหรียญสมเด็จโตนะครับพิมพ์เดียวกับ ร้อยปีเลยนะครับเหรียญร้อยไม่ใช่ร้อยปีนะครับเพราะว่าเห็นแวบๆแล้วนะครับ วัดเกาะแก้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเหรียญพระประจำวันนะครับ อันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันพฤหัส นี่ก็เหรียญสมเด็จโตเหมือนกันครับ อันนี้ออกน่าจะวัดสตือนะครับวัดสตือ มีเหรียญพระพรหมด้วยครับสวยนะครับเหรียญพระพรหม ครับแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อสดนะครับ ด้านหลังเห็นแวบๆว่าปีสองพันเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสิงห์บูรพานะครับ ถ้าสนใจพระอะไรก็ inbox เข้าไปได้ครับเพจชมรมพระเครื่องโบราณบุรีนะครับ หรือจะรอ ผมทำการไลฟ์สดก็ได้นะครับเวลาประมาณสามทุ่มของทุกวันนะครับ ฝากเข้าไปกดถูกใจไว้ก่อนนะครับมีอะไรจะได้แจ้งเตือนได้นะครับก็ขอขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ